Back from the dead.
เครื่องบินบินได้ยังไง หลักการความรู้ดีๆ มาแชร์มาแบ่งปันนะครับ ก็มาฟังกันเลยนะครับ เครื่องบินนะครับ รวมไปถึงเครื่องร่อนเครื่องบินพลังยางทุกอย่างนะครับ มันบินได้ยังไง มันใช้หลักการอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาฟังกันนะครับ ก็เครื่องบินนะครับ มันก็จะมีส่วนประกอบนะครับ ส่วนประกอบก็ประกอบไปด้วยปีกนะครับ ปีกของเครื่องบินเนี่ยทำหน้าที่นะครับ สร้างแรงยกนะครับ ปีกตรงนี้ สร้างแรงยก แต่ถามว่าปีกจะสร้างแรงยกได้ยังไง เดี๋ยวในสไลด์ถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะอธิบาย เรามาดูส่วนประกอบก่อน ปีกนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย flap นะครับ flap ที่อยู่ด้านในสีเหลืองนะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ aileron นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาทำความรู้จักว่ามันทำงานยังไงกันนะครับ ในสไลด์ถัดไปนะครับ แล้วก็เครื่องบินนะครับ จะประกอบด้วยเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมีใบพัดนะครับ มีเครื่องยนต์แล้วก็ต้องมีลำตัวนะครับลำตัวของเครื่องบินนะครับ ก็นี่นะครับ มีลำตัวมีล้อนะครับภาษาอังกฤษก็คือ landing gear นะครับ ก็คือล้อของเครื่องบินนะครับ และตัว elevator นะครับ elevator เราเรียกง่ายๆก็คือแผ่นหางนะครับ แผ่นหางระดับนะครับที่ปรับขึ้นปรับลงนะครับ แล้วก็แผ่นหางดิ่งนะครับ ที่เราเรียกกันใน vertical stabilizer นะครับนะแผ่นหางดิ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนที่เอาไว้ปรับนะครับคือ rudder rudder นี่คือจะปรับให้เครื่องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับนี่คือส่วนประกอบเบื้องต้นนะครับ ส่วนประกอบเบื้องต้นของเครื่องบินนะครับ เรามาดูสไลด์ต่อไปนะครับสำหรับเครื่องบินนะครับ หลักการที่เครื่องบินจะลอยอยู่บนอากาศได้นะครับ จะอาศัยแรงนะครับ ซึ่งประกอบไว้ด้วย 4 แรง4แรงนั้นนะมีแรงอะไรบ้างนะครับ อันแรกนะครับ อันนี้นะครับ thrust นะครับ แรงตัวนี้คือแรงผลักนะครับผลักให้เครื่องบินนะครับลอยออกไปด้านหน้านะครับนี่นะครับคือ thrust 2นะครับลิฟต์นะครับลิฟต์ตรงนี้นะครับ คือแรงยกนะครับ แรงยกเนี่ยคือยกให้ตัวเครื่องบินนะครับลอยอยู่บนอากาศได้นะครับ แล้วก็3นะครับ Drag ก็คือแรงผลักนะครับ ซึ่งแรงผลักผลักให้เครื่องบินเนี่ยลอยตัวไปด้านหน้านะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็คือแรงโน้มถ่วงนะครับ ก็คือทำให้เครื่องบินลงนะครับ ลงจอดนะครับ เวลาที่หมดแรงยกนะครับ เหมือนกับเราจะลงจอดนะครับ นี่คือทั้ง 4 แรงนะครับ ถามว่า และทั้ง 4 แรงเนี่ยจะทำให้เครื่องบินนะลอยอยู่บนอากาศได้ยังไงนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ angle of attack นะครับ ตรงนี้ในภาษาบ้านๆที่เราเล่นเครื่องร่อนนะครับเครื่องบินพลังยางเราคือมุมปะทะปีก มุมเปิดปีก ซึ่งนะครับมันจะทำองศาปกติมันจะเป็น0องศานะครับ มันจะเปิดขึ้นมาประมาณ2ถึง3องศาแล้วแต่นะครับ อันนี้แล้วแต่ ก็ตรงนี้จริงๆเครื่องบินนะครับ มันไม่ได้มีมุมตรงนี้นะครับ แต่มันอาศัยหลักการของ elevator นะครับ ในการทำให้เครื่องบินเชิดหัวขึ้นนะครับ พอเครื่องบินเชิดหัวขึ้น ปีกตรงนี้ก็เลยเกิด angle of attack ขึ้นมานะครับ ซึ่งในเครื่องบินเขาไม่ได้มีมุมเปิดปีกเขาเรียกว่า angle of attack ไว้นะครับ มันก็คือจะเป็นเรียบๆนะครับ ส่วนมันเปิดขึ้นโดยใช้ elevator เปิดขึ้นนะครับสำหรับมันจะแตกต่างจากเครื่องร่อนและเครื่องบินพลังยางที่เราใช้กันอยู่นะครับ เราจะทำการเปิดตรงนี้ขึ้นเลยนะครับ ซึ่งทำให้เกิดความแตกต่างนะครับ แตกต่างจากเครื่องบินจริงนะครับ ตรงนี้คือข้อแตกต่างเล็กน้อยๆนะครับ แล้วมันบินพอมีสี่แรงแล้วบินขึ้นได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ นี่ครับก็หลักการของ Bernoulli นะครับ ซึ่งอาศัยหลักการของ Airfoil นะครับ Airfoil ที่บอกว่าเกิดแรงยกจากปีกนะครับ ปีกเนี่ยอาศัยนะครับ โดยปีกปกตินะครับของเครื่องบินนะครับ ไปสังเกตดูนะครับ ทุกลำนะครับ ก็จะมีลักษณะข้างล่างนะครับ จะเป็นพื้นเรียบนะครับ แบบนี้ ข้างบนก็จะเป็นพื้นโค้งนะครับ โค้งแบบนี้ ถามว่าทำไมถึงต้องมีแบบนี้นะครับ นี่ครับก็คือหลักการของ Bernoulli ก็คือบอกว่า เมื่อกระแสอากาศนะครับ ไหลมานะครับ ข้างล่างเนี่ยเจอพื้นที่เรียบเนี่ย มันก็จะวิ่งด้วยความเร็วปกติ แต่พอมันวิ่งขึ้นข้างบนนะครับ มันเจอความโค้งนะครับ มันเลยต้องอาศัยให้วิ่งให้เร็วนะครับ เพื่อให้มาทันกับข้างหลังตรงนี้นะครับ ถ้างั้นความเร็วของอากาศนะครับ ข้างบนเนี้ยจะเร็วกว่าด้านล่าง เลยทำให้ข้างบนนะครับ ความดันของอากาศเนี่ยนะครับ มันต่ำพอความดันอากาศต่ำนะครับ ข้างล่างเนี้ยจะเกิดแรงดันสูงนะครับทำให้เกิดแรงยกนะครับ ตรงนี้ฟังดีๆนะครับ เข้าใจไหมครับ ข้างบนเนี่ยฟังดีๆนะครับ ตรงนี้เผื่อมีข้อสอบในการแข่งขันนะครับ ตรงนี้น่าจะมีนะครับ ก็เมื่อกระแสอากาศไหลผ่านปีกนะครับ ปีกก็จะมีความด้านบนเนี่ยมีความโค้ง ด้านล่างจะมีความเรียบนะครับ ความเร็วของอากาศนะครับ ข้างบนเนี่ยจะต้องเร่งความเร็วนะครับ เพื่อให้ทันกับด้านล่างทำให้แรงดันอากาศข้างบนเนี่ยครับ มันต่ำด้านล่างแรงดันสูงทำให้เกิดแรงยกขึ้นนะครับ มีแรงยกขึ้นนะครับ นี่คือหลักการของแบร์นูลี่นะครับที่ปีกของเครื่องบินเครื่องร่อนเครื่องบินพลังยางทุกๆอย่างนะครับที่ใช้ในการบินนะครับก็จะอาศัยหลักการนี้นะครับทุกอย่างเพื่อให้เครื่องบินมันลอยตัวอยู่บนอากาศได้นะครับก็หลักการเบื้องต้นง่ายๆนะครับนำไป ทดสอบลองดูกันได้ส่วนจะให้ บินเร็วบินช้าบินยังไงเนี่ยอาศัยหลักการของพวกนี้นะครับนำไปปรับนะครับนำไปปรับใช้ให้เข้ากับ เครื่องบินหรือเครื่องร่อนหรือเครื่องบินพลังยางที่เราจะนำมาสร้างนะครับตรงนี้เป็นหลักการเบื้องต้นนะครับ ส่วนหลังจากที่เราไปสร้างนะครับสร้างเครื่องบินพลังยางเครื่องร่อนนะครับพอเราสร้างออกมานะครับเราจะมาทดสอบนะครับ ทดสอบเครื่องร่อน โดยการปล่อยเครื่องร่อนให้ขนานกับพื้นนะครับ ปล่อยให้ขนานกับพื้นดูว่าเครื่องร่อนเนี่ยมีความ สมดุล มีความพอดีหรือยังก่อนที่เราจะไปทดสอบจริงเพราะว่าการสร้างเครื่องร่อนมาทุกคนอาจจะสร้างมาได้ แบบที่แตกต่างกันทักษะที่แตกต่างกันนะครับการเปิดมุมการขัดปีกการติด ชิ้นส่วนส่วนประกอบต่างๆมันอาจจะแตกต่างกันนะครับมันอาจจะต้องใช้เทคนิคในการปรับอันนี้ขึ้นอยู่กับ ส่วนประกอบนะครับก็วิธีการสำรวจเบื้องต้นนะครับ ถ้าเราปล่อยเครื่องร่อนนะครับ แล้วมันขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ลงแบบนี้ อาการนี้นะครับเขาเรียกว่า stall stall นี่หมายถึงว่า ตรงหัวเครื่องบินเครื่องร่อนนะครับ มันเบานะครับมันเบา ทำให้มันลอยขึ้นไปแล้วก็โยกนะครับ stall เขาเรียกว่า stall นะครับในอาการนี้เราก็เติมดินน้ำมันที่หัวเข้าไปนะครับเพื่อให้ อาการที่2นะครับเราปล่อยแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับและค่อยๆลงค่อยๆลงอันนี้คือเครื่องร่อนที่ได้สมดุลนะครับ ส่วน เครื่องร่อนที่เราปล่อยหรือเครื่องร่อนยางเราปล่อยไปแล้วมันลงเร็วนะครับปล่อยแล้วลงเร็วเลยคือ หัวหนักนะครับหรือดินน้ำมันน่ะเราใส่เยอะเกินไปถ้าเป็นเครื่องบินพลังยางมันหนักหัวเกินไปนะครับตรงนี้วิธีการปรับนะครับสำหรับเครื่องร่อนนะครับถ้า มันหัวหนักเนี่ยเราก็ดินน้ำมันออกได้นะครับจริงๆมีเทคนิคหลายๆอย่างนะครับมันต้องดูที่อาการของเครื่องร่อนแต่ละลำด้วยนะครับเพราะว่า บางที มุมที่เราเปิดจากตรงนี้นะครับปกติก็คือ0 องศานะครับบางคนอาจจะ2องศา3องศาหรือ5องศาอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ เครื่องร่อนเนี่ยมีอาการที่แบบว่า อาจจะต้อง ใช้น้ำหนักที่หัวเนี่ยคือดินน้ำมันเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้ ไม่เกิดอาการสตอนนะครับ แล้วก็อาจจะใช้แผ่นหางระดับ นะครับ แผ่นหางดิ่งรวมถึงปีกนะครับ ในการช่วยบังคับด้วย ตรงนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดู ในคลิปต่อไปนะครับ ในคลิปที่จะทดลองแล้วก็ปรับ ให้ ในสถานการณ์จริงนะครับ เอาเครื่องร่อนมาปรับให้ดูจริง ๆ นะครับ ว่า เราจะปรับให้เข้ากับหลักการยังไงนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมนะครับก็ครูชาติจากนักบินน้อยของครูชาตินะครับ ก็เอาเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นหลักการพื้นฐานนะครับ แล้วก็ มาแชร์มาแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ ก็จะเอา ความรู้ เล็กๆน้อยๆมาแชร์มาแบ่งปันเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับมิตรภาพดีๆ ก็ยินดีจะแบ่งปันให้กับ ทุกๆคนนะครับ ได้เข้ามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ เราแบ่งปันกันได้นะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องน้ำน้อยของชาติด้วยครับ ก็หากผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ยังไงก็ขอบคุณครับ